สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ในเดือนสิงหาคม 2564 นะคะ เป็นคลิปการพยากรณ์ทั่วไปนะ เดี๋ยวเราอธิษฐาน หยิบไพ่แทน ชาวกุมทั้งหมด 5 ใบนะคะ เข้ามาชมคลิปแล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เผื่อมีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้รับฟังก่อนเพื่อนนะคะ ส่วนใครที่สนใจล็อกเก็ตที่อยู่ข้างหน้า มีคนถามเข้ามาเยอะนะคะ ก็ สอบถามเราแอดมินดูนะคะ ในรายละเอียดต่างๆ ทีนี้นะคะไพ่เศียร108นะคะ เศียรพระแม่อุมานะคะ จะสถิตอยู่กับคุณในเดือนสิงหาคมนี้ ชาวลัคนาราศีกุมจะมีความเข้มแข็งมาก นะ มีความเข้มแข็ง มีความกล้าหาญ มีความเด็ดเดี่ยวอะไรบางอย่าง หรือแบบ ทำให้เราแบบว่าไฟท์ในเรื่อง บางเรื่องได้สำเร็จ ไพ่สองใบนี้เป็นไพ่เศียรของปู่วิศวกรรมเป็นนายช่างนะ ของพระอินทร์ของเทวดาทั้งปวงนะคะ แล้วก็อันนี้เศียรของบรมครูปู่อุทกดาบสนะคะ ที่เป็นจารย์ของพระพุทธเจ้านะ ของพุทธองค์นะคะ นะมีด้วยกัน2องค์นะตอนนี้ออกมา1องค์ แล้วก็ไพ่สรุป ปู่เพชรฉลูกันกับพระราหูมาอีกแล้ว นะคะ ทีนี้เมื่อกี้บอกแล้วว่า ชาวลัคนาราศีกุมทั้งผู้ชายและผู้หญิง จะมีความเข้มแข็ง ห้าวหาญเด็ดเดี่ยวนะ มีความอดทน อดกลั้น สูงมาก นะ กับเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในชีวิตเหมือนกับว่า ในเดือนสิงหาคมเนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์ ที่ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมอาจจะมีปากเสียงกันในหมู่ญาติพี่น้อง นะคะ เนี่ยพอไพ่สรุปขึ้นแบบนี้นะคะ นะตัวคุณจะแข็งกร้าวอ่ะ คือเหมือนแบบว่าอาจจะต่อต้านเรื่องบางเรื่องในครอบครัวที่แบบว่า คุณดูแล้วมันเหมือนเอาเปรียบคุณเกินไปใช้งานมากเกินไป โดยที่งานอันนั้นอาจจะไม่ใช่ของคุณ แต่ละบ้านก็จะมีเรื่องราวไม่เหมือนกัน แต่คุณมองแล้วว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องที่คุณต้องทำแบบนี้ มันก็เลยอาจจะ มีการพูดคุยกันเกิดขึ้นในครอบครัวนะแล้วคนในครอบครัวก็อาจจะมองคุณว่า เอ๊ะทำไมช่วงนี้แบบว่ามีความแบบเด็ดเดี่ยวจังมีความกล้าหาญที่จะพูดกับผู้ใหญ่ในครอบครัวแบบสู้เพื่อตัวเองก็เลยมีการเจรจาขึ้นในหมู่ครอบครัวเครือญาติแล้วอาจจะมีการถกปัญหาดังกล่าวกันเคยเห็น น้องๆเขาพูดกันอะไรนะหงำกันอะ เหมือนภาษาอีสานหรือเปล่าที่เขาบอกว่าหงำหัวกัน อาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นเกิดขึ้น นะคะแต่ให้ใจเย็นๆนะ เพราะว่าแก้ปัญหาได้ผ่านพ้นได้ เหมือนที่ตำรวจบอกว่าจับได้โดละม่อมก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคือผ่านไปได้นะ ไม่ต้องกลัวผ่านได้ แต่ว่าผู้ใหญ่นะ อาจจะเป็นด้วย ที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ใหญ่เนี่ย ให้การสนับสนุน กับ ชาวกุมแต่ในบางเรื่องชาวกุมอาจจะทำไม่สำเร็จก็ได้ นะอาจจะโดนกดดันจากผู้ใหญ่ ในบางเรื่อง นะแต่ว่าณวันเวลานี้ในเดือนสิงหาคมหรือว่าหลังจากนี้ชาวกุมจะทำได้สำเร็จ นะคะจะทำได้สำเร็จนะแล้วได้รับความไว้วางใจกลับมาเหมือนเดิม ผู้ใหญ่ อุปถัมภ์เชื่อมั่นเราเหมือนเดิมที่ผ่านมาอย่างสมมุติว่า เราคิดอยากจะสร้างบ้านละกันนะเพราะว่ามีพระวิศวกรรม ยกตัวอย่างเช่นเราอยากจะสร้างบ้าน แต่ สมมุติว่า ดำเนินการไปแล้วเขียนแบบเขียนอะไรแล้วโปรเจกต์มันขึ้นมาแล้วโน่นนี่นั่นแต่ว่าอาจจะทำไม่สำเร็จ เนี่ยเนื่องด้วย ปัจจัยเราไม่พร้อม หรือว่าคนงานไม่มีหรืออะไรเราอาจจะไม่พูดไม่เคลียร์กับผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่อาจจะมองว่าเราเป็นคนเฉื่อยแฉะ คนไม่เอาจริงเอาจังอย่างนี้ก็ได้ในสายตาผู้ใหญ่นะเพราะว่ามันทำไม่สำเร็จแต่ว่าหลังจากสิงหาเนี่ย ชาวกุมจะทำแบบนี้เป็นรูปเป็นร่างเหมือนกับว่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วคุยกับผู้ใหญ่แล้วอะไรต่ออะไรแล้วเดี๋ยวเป็นมั่นเป็นเหมาะเงินก็เข้ามาแล้วอะไรก็เข้ามาแล้วสามารถดำเนินการธุรกิจต่อได้สามารถสร้างบ้านแบบที่ฝันไปได้ เนี่ยแล้วผู้ใหญ่ก็จะให้ความเชื่อมั่นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วผู้ใหญ่ก็จะให้ความช่วยเหลือนะให้เงินด้วยถ้าชาวกุมเงินช็อตขาดสภาพคล่อง จะมีผู้ใหญ่มีพ่อแม่ ช่วยเหลืออุปถัมภ์ นะคะ มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ไม่ต้องกลัว ผ่านพ้นไปได้หรือถ้าคุณมีปัญหา ก็ปรึกษา คนใกล้ตัวก็ได้อย่างเช่นไรถ้าคุณเป็นผู้ชายคือภรรยาของคุณ นะภรรยาหรือแม่ จะช่วยเป็นที่ปรึกษาที่ดีที่สุดแล้วให้ผ่านพ้นทุกเรื่องที่คุณ ต้องการเล่าให้เขาฟังคุณจะได้คำตอบจากภรรยาคนเก่งคนนี้ นะคะได้แน่นอนนะ คนช่วยคนอุปถัมภ์มีนะชาวกุมถึงแม้ว่าอาจจะวุ่นวายกับ ชีวิตในช่วงเดือนสิงหานี้มากจะมีเข้ามานะงานก็จะเข้ามาก็วุ่นวายละจัดสรรอาจจะไม่ลงล็อก แต่ว่าคุณก็จะเก็บได้ทั้งหมดเลยเขาเรียกว่าทฤษฎีไม่มีระเบียบแต่จริงๆแล้วมันมีระเบียบชาวกุมจะจัดระเบียบได้เองส่วนเรื่องการเงิน ของชาวลัคนาราศีกุม เงินจะมีเข้ามา เรื่อยๆนะ ไม่ขาดได้มากได้น้อยก้อนเล็กก้อนน้อยนะสำหรับคนทำธุรกิจเก็บได้หมดนะคะได้เงินเก็บหอมรอมริบก็ได้เป็นก้อน เพราะว่าไพ่สรุปคุณดีไงคุณดวงขึ้นน่ะ ดวงดีอ่ะการเงินดีนะแต่ว่าครูบาอาจารย์บอกว่าให้ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย เรียนรู้ในศาสตร์อื่นๆแขนงอื่นๆที่ตัวเองสนใจให้ความสนใจ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ อย่างมากเลยอย่างว่าชาวกุมเนี่ยอยากจะเปิดธุรกิจอะไรสักอย่างเนี่ย เรียน ศึกษาแล้วหาความรู้ให้แบบเป๊ะแล้วคุณลงมือทำสำเร็จรวยเลย ในไพ่นี้ขึ้นแบบนั้น นะคะเดือนสิงหามีปัญหาแค่ญาติพี่น้อง เดือนเดียวอาจจะเป็นปัญหาที่สะสมมาแค่นั้นเองปัญหาของชาวกุมมีแค่นี้นะคะ แล้วก็อย่าทำตัวเหมือนน้ำล้นแก้ว นะ ถ้าไม่รู้อะไรก็คือต้องเรียนเพิ่มเติมนะแล้วชาวกุมจะไปโลดเลย รวยเลยนะคะอย่าทำเหมือนตัวเป็นน้ำล้นแก้วที่แบบมันเติมอะไรไม่ลงแล้วแบบนี้อันนั้นจอดนะกลุ่มประเภทนี้จะจอดอนาคตไม่รวยแต่ถ้าเหมือนน้ำที่มันยังไม่เต็มแก้วอะแล้วมันสามารถเติมน้ำได้ตลอดเวลานะกลุ่มคนนั้นจะรวยมากในอนาคต นะมีแววรวย ค่อนข้างแบบเปอร์เซ็นต์สูงมากๆเลยถ้าทำแบบที่อาจารย์บอกนะ แล้วก็ชาวลัคนาราศีกุมคนไหนนะอยากจะซื้อบ้านใหม่ อยากได้บ้านได้อสังหาใหม่ หรือเปิดธุรกิจใหม่ มีเกณฑ์มีโอกาสทำได้สำเร็จ นะคะแต่ว่าบางอย่างที่มันใช้เงินเยอะเกินไปตอนนี้ก็เบรกๆไว้หน่อยก็ดีนะเพราะว่าโควิดมันมานะด้วยอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็แบบเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้การหมุนเวียนเรื่องเงินไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นโปรเจกต์ที่มันหนักๆลงทุนหนักๆอย่างสร้างบ้านเนี่ยเป็นล้านๆเนี่ยก็ drop ไว้ก่อน นะ ค่อยให้มันพ้นปีนี้ไปนะคะแนะนำแต่ว่ากลุ่มบางคนที่มีตังค์ทำได้เราก็ทำถ้าไม่เดือดร้อนนะอันนี้ก็แนะนำไว้ ส่วนเรื่อง ชาวกลุ่มคนไหนนะ ที่ยังต้องทำงานบริษัทที่ยังต้องไปบริษัทอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ย ก็ ให้ระวังเพื่อนร่วมงานนะ เพื่อนร่วมงานที่มีอายุมากกว่าไม่ว่าจะเป็นใครทั้งสิ้นเจ้านายลูกน้องหัวหน้าอะไรก็ตามที่เป็นคน สูงอายุมากกว่าเราบางทีเขาจะกดดัน หรือว่าเขาคิดว่าเขาเก่งแล้วเขามีความรู้มากกว่ากูมาทำให้เราอึดอัดนะคะมาทำให้เราอึดอัดแล้วก็น่าเบื่อ นะคะมันก็จะมีแค่ปัญหาเนี้ยแต่ว่าบอกแล้วว่ามีพุทโธมีอะไรไว้ในใจแล้วก็ปล่อยไปภาวนาไปมันเป็นแค่ช่วงแป๊บเดียวคนที่สูงอายุเขาก็ต้องบอกว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนบางทีก็อาจจะแบบกดดันเรามากแต่จริงเขาอาจจะรู้ไม่เยอะเท่าเราหรอกรู้หลบรู้หลีกเอานะคะเพราะว่าชาวกุมมีเล่ห์เหลี่ยมเก่งไหวพริบดีรอดได้เรื่องการเดินทางปลอดภัยดีนะคะไม่มีปัญหานะแต่ว่าไม่อยากให้ชาวลัคนาราศีกุมเดินทางตอนกลางคืนแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ทั้งวันไปได้ มืดมืดมากๆก็ไม่ต้องไปหยุดเลยนะคะ นะในเดือนสิงหาคมนี้ให้หยุดก่อนส่วนเรื่องที่ชาวกุมทำงานทำโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆที่หมายตาไว้ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง แต่มีข้อห้ามอย่างหนึ่งคืออย่ารวมทุน ร่วมหุ้น กับหมู่ญาติพี่น้อง ไม่สำเร็จนะคะเพราะว่าจะมีเกณฑ์การทะเลาะวิวาทกันในหมู่ญาติพี่น้องอยู่แล้วเพราะคุณได้เศียรพระราหูนะแล้วทุนดาวประจำตัวคุณก็เป็นดาวราหูเลยใจร้อนเป็นทุนอยู่แล้วนะคะ ลงหุ้นอะไรกับญาติพี่น้องจะคลุมเครือมากเลยไม่มีความชัดเจนแล้วแล้วกลุ่มก็ยังไม่เหลือตังค์ด้วยนะคะนี่บอกไว้เลยก็ลงทุนอะไรก็ตามแต่นะทำกับญาติพี่น้องเราดูว่าเราอย่าเสียเปรียบเราจัดสรรปันส่วนกันให้ดีๆนะคะให้ระวังจุดนี้นิดนึงถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องจัดสรรปันส่วนให้มัน ยุติธรรมมากที่สุดเพื่อการเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในข้างหน้าส่วนเรื่องการแก้เคล็ดเสริมดวงนะของชาวลัคนาราศีกุมหันนั่งสมาธิเยอะๆนะคะเพราะว่าบางทีชาวกุมบางคนอ่ะเกิดความขี้เกียจไม่นั่งหรอก บอกทำงานเหนื่อยแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ5 นาทีก็ไม่ไหวแบบเนี้ย ไม่เอานะคะเพราะว่าเงินมาไง กุมเงินเข้างานเดินถ้าคุณนั่งสมาธิสวดมนต์นะมันจะเสริมดวงมากพอเสริมดวงคุณเสร็จคุณขอครูบาอาจารย์ขอเทวดาที่คุณนับถือทีนี้เงินจะไหลมาเทมาเลยเคล็ดลับมีแค่ง่ายนิดเดียวแล้วก็รักษาศีลห้า ให้คงอยู่กับตัวทุกวัน ทุกวันนะชาวกุมจะต้องอยู่ในศีลห้า แล้วพยายามนั่งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับสรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย แล้วกุมจะเงินเข้าเยอะกุมต้องเน้นทำบุญนะทำบุญอะไรก็ได้แต่ณเวลานี้ทำบุญที่ดีที่สุดก็คือสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่บ้านแล้วก็ให้เงินบริจาคทานโอนแอปไปอะไรไปนะคะไม่ต้องออกไปเสี่ยง ทำแบบนี้แล้วกุมจะมีงานมีเงินเข้าผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์ค้ำจุนตลอดเวลาไม่มีตกต่ำเลยนะคะ เงินจะเข้าเยอะ นะแต่ขอให้ไปเสริมแบบนี้มีวิกฤตเกิดขึ้นแต่กุมบนพื้นฐานความวิกฤตแบบนี้ กุมจะรวยตั้งขายได้ กุมจะมีฐานเพื่อที่จะเดินไปสู่ความรวยในวันข้างหน้า นะคะถ้าใครทำแบบอาจารย์เนี่ยนะได้อยู่แล้วเช้ามาคุณเปิดเลยคาถาเงินล้านสวดมนต์คุณก็สวดคาถาเงินล้านคุณสวดไปเลยนะคะเปิดทั้งวันให้เจ้าที่เจ้าทางในโรงงานคุณฟังอะไรคุณฟังเดี๋ยวเงินก็เข้ามาอีก เอาง่ายๆเลยกุมคนไหนถือศีลคนนั้นรวย นะคะนี้บอกแล้วนะนี้บอกแล้วนะมีคนบอกมามีคนจะให้ด้วยมีคนจะช่วยคือครูบาอาจารย์ของชาวลัคนาราศีกุม เนี่ยเขาบอกมาว่าใครทำเขาจะให้ก็พยายามหน่อยนะนี่เป็นกำลังใจให้นะคะส่วนเรื่องสีเนี่ยอยากให้ชาวลัคนาราศีกุมงดสีดำเน้นสีขาวเสื้อสีขาวหรือว่าสีแดงก็ได้ ก็เป็นแดงปกตินั่นแหละแต่อย่าให้มันฉูดฉาดแบบว่าแดงหนักเลยจะเป็น แดงเลือดหมูก็ได้ที่มันซอฟต์ๆหน่อยนะแล้วก็ใส่สลับกับสีขาวสีอันนี้จะสร้างให้ชาวลัคนาราศีกุมมีอำนาจมีบารมี นะคะแล้วเป็นที่น่าเกรงขามนะคะแล้วก็งานหรืออะไรที่เราทำติดต่อมันก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะก็ ขอฝากให้ชาวลัคนาราศีกุมนะรักษาตัวนะคะเพราะว่าช่วงนี้โควิดติดกันเยอะมากเลยจะบอกนิดนึงก็แล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้ก็บอกในคลิปของชาวลัคนาราศีเมษไปแล้วชาวกุมคนไหนนะคะถ้าสมมติว่าทานกระชายขาวปั่นได้นะก็ทานนะคะเพราะว่ามันก็ต้านโควิดได้นะ ก็เป็นห่วงนะคะเพราะว่าทุกคนจะได้ฟังแต่คลิปของอาจารย์แต่เราก็ไม่เคยรู้จักมักจีกันแต่ก็ฝากความห่วงใยผ่านคลิปนี้ไปนะคะ ทำน้ำกระชายปั่นนะก็ให้มันมีเนื้อนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำผึ้งใส่มะนาวนะคะ ผสมกับน้ำอุ่นทานทุกวันนะคะจะทำให้เราแข็งแรงนะแล้วก็สู้กับโรคร้ายนี้ได้แล้วก็เช้าตื่นมานะคะก็ดื่มน้ำมะนาวกับน้ำอุ่น เพื่อทำให้ร่างกายเป็นด่าง นะ แล้วเราก็จะรอดพ้นถ้ามันมีเชื้อโรคมันก็จะช้าของมันทุกวันแหละนะจากหนัก จะได้เป็นเบานะคะถ้าสมมุติเราติดมันก็จะอยู่แค่เป็นหวัดเวียนหัวปวดหัวนี่แหละ นะคะเหมือนที่ญาติคนหนึ่งของคนรู้จักเนี่ยเขาดื่มทุกวันเราบอกเขาดื่มทุกวันนะคะแต่เขาติดโควิดนะแต่ว่าไปตรวจเชื้อ ไม่มีนะคะคือสามีเขาติดแต่ตัวเขาเนี่ยที่ดื่มทุกวันเนี่ย ไม่ติดโควิดนะ มีแค่อาการปวดหัวเวียนหัวเหมือนคล้ายๆเป็นไข้หวัดใหญ่เท่านั้นเองนะคะนะอันนี้ก็ <coughs> อันนี้กล้าเล่าเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานะแล้วเขารอดนะคะแล้วก็ อย่าหวังว่ามันจะมีเตียงพอสำหรับเรานะเวลานี้นะคะเพราะว่าคนป่วยขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นทุกวันเลยนะคะฝากความห่วงใยไป ผ่านคลิปนี้ไปนะคะ ถ้าใครดื่มได้ดื่มเถอะค่ะ ดีมากๆเลยเพราะว่าอาจารย์ดื่มทุกวันเลยวันละ1แก้วนะแล้วน้องแอดมินก็ดื่มเหมือนกันนะคะนะตอนนี้ช่วยกันดูแลตัวเองดีๆนะคะก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกุมสุขภาพแข็งแรงแล้วก็รอดพ้นโรคระบาดในคราวนี้ไปได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ในคลิปหน้าว่าชาวลัคนาราศีกุมเงินจะเข้างานจะปังแบบนี้อีกหรือเปล่านะคะขอบคุณค่ะ